เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมอยู่ที่พบเกม Pokemon Flora Sky ใน part ที่ ยี่สิบหก นะครับผมโอเคนะเมื่อ part ที่แล้วนะผมต้องขออภัยที่ผมพูด part ผิดนะฮะ ก็นะครับไม่เป็นไรกันเนาะ อ่าโอเคครับอยู่วันนี้ครับเราจะมาจับเทพตัวดึงครับ ซึ่ง อยู่ที่เมืองตรงโอ้ใครทักมานะ โอเคนะครับนะครับซึ่งแป๊บนึงที่หาย มันอยู่ด้านบนครับก็คือว่าเราต้องไปทางนี้นะฮะโอเคนะครับไปทางนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ท่า ไอ้นี่ครับปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องไปคุยกับคนคนหนึ่งก่อนนะก็คือว่าเขาน่าจะอยู่ ลบนั้นแน่ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน โอเคนะครับ ใช้จักรยานใช่ไหม โอเคครับเก็บของก่อนนะครับ พี พี Max เยี่ยมเลย อ่ะลุยนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับโอเคครับไปลุยต่อ ตรงนี้ก็มีของให้เก็บเฉยๆเนาะแต่คือว่าผมไม่ไม่เก็บละขี้เกียจ ไม่เอาไม่เอาโปเกมอนฉันขอร้องนายเพื่อน ป่ะนะครับลุยกันต่อยาวๆเราจะไปจับตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าตัวอะไรวะผมลืมชื่อไปแล้วนะมันเป็นโปเกมอนที่ น่าสนใจมากนะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะฮะ โอ้ ตายปะเนี่ยตายเลยชิบหายแล้วกู เจออีกปะวะไม่เจอแล้วเนาะ อยากเจออีกอะขอร้องขอเจอได้ไหม ไม่เจอแล้วครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะปล่อยมันไปนะอย่างที่เป็น เราไปลุยกันต่อดีกว่านะครับ เยี่ยมไปเลย เข้าไปในถ้ำนี้ มีอะไรไหมที่นี่ มีรูถ้ำเหรอ อ๋อนี่ยังจับโปเกมอนในตำนาน มาจับ กาดอนใช่ไหมหรือหรือว่าตัวอะไรเนาะผมลืมชื่อไปแล้ว สักครู่นะครับ ขออภัยนะครับโอเคนะครับมาต่อเลยครับ โอเคนะเป็นกรอดอนใช่ไหมนะครับโอเคครับ โหไม่น่า เอาละครับมาจับกรอดอนกันก่อนละกันนะครับ มาเตอร์บอลไปเลยครับผมเสกมานะขี้เกียจแต่ว่า จับนานๆแล้วนะครับ โอเคให้มันจบไปสักทีนะ pokemon flora sky อ่าได้มาแล้วโปเกมอนของเรานะครับเรียบร้อยนะครับ อีกตัวนึงอยู่ที่ใต้น้ำนะท่านผู้ชมแต่คือเดี๋ยวผมเอาไว้ที่หลังแล้วกันฮะ อ่าเสร็จภารกิจสักทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับถ้ำก็หายไปนะครับจบแล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไร เราไปกันต่อ นี่ครับเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้มีเมืองแปลกๆ โอเค อะไรวะเนี่ย เขาคุยภาษาอะไรกับเราไม่รู้นะครับ บ้านหลังนี้มีอะไรปะวะ อ๋อนี่ครับมาคุยกับคนนี้ครับท่านผู้ชม มันจะให้วิสโตนมานะแล้วก็แต่เราต้องเอาไปให้ ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อยู่ เราไปทางนี้ได้ไหม น่าจะได้ใช่ไหม นี่เป็นอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ คุยคุยไม่ได้เหรอ คุยไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้นะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันผมไม่รู้ว่าคืออะไร อ่า ลุยกันต่อนะครับ ยาวๆ โอเคไปไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นผมไป ที่เมืองเมืองหนึ่งน่าจะเป็นเมือง เดี๋ยวกลับไปที่แอเรียก่อนแล้วก็ มันอยู่เมืองไหนวะ เมืองนี้ปะ โอเคน่าจะเป็นเมืองนี้แหละครับโอเคครับแล้วก็ลงน้ำไป แล้วก็ขึ้นไป บนบกนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะปีนน้ำขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม เพื่อที่จะไปเจอกับโปเกมอนเอาไม่ได้เอาเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ อ่าครับทางปีนขึ้นอ่ามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับ เรียบร้อยนะแต่มาคุยกับต้นไม้ นะครับวิท นี่ไงโปเกมอน มันจะมันจะ มันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อมัน เนี่ย จิปชี่เหรอ อะไรอะจิราจี้จิราชี่เหรอจิราชี่ น่าจะเป็นจิราชี่นะครับ โอเคจับเขาเลย ครับอย่างรวดเร็ว ได้จิราชี่มาเป็นเพื่อนแล้ว ว่าไงเพื่อนบ๊ายบาย นะฮะเรียบร้อยนะครับจบ อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนตัวนึงดีกว่า ที่นี่มีสำนักงานสัมภาษณ์ข่าวไม่เอา เราไปจับโปเกมอนตัวนี้ที่อยู่ในน้ำ ผมไม่แน่ใจครับว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ผมว่าน่าจะเป็นเมืองนี้แหละนะ ใช่ไหมเพราะว่ามีทางดำน้ำอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวลองดำไปตรงนี้ดิ โอ้ยจับเลย อาตาบอลจับ ครับลูกเดียวอยู่ เยี่ยม รู้สึกว่าจะจับโปเกมอนอีกไม่กี่ตัวก็น่าจะจบแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับผมว่า เอ่อไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เอาไม่เจอไม่เจอ ลองขึ้นตรงนี้ดิตรงนี้ไปไหนได้ อ๋อมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม เมืองนี้ผมว่าไม่น่าจะมี ผมว่ามันน่าจะมีเมืองที่ ฝนตกอ่ะเมืองนี้ป่าวะ ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นเมืองที่น่าจะเป็นแบบว่ามีสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศ เมืองไหนวะเมืองนี้ป่าวะ ไม่ใช่ เมืองที่มีสภาพอากาศเมืองนี้ป่ะ โอ้โหไม่ใช่เลย ผมว่าน่าจะเป็นประมาณเมืองบนมากกว่า ไม่ใช่ เมืองไหนวะที่มีสภาพอากาศแปรปรวนอ่ะ เมืองนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ว มันจะมีเมืองหนึ่งไงที่มีสภาพอากาศแปรปรวนนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เมืองนี้ มันจะอยู่ริมทะเล เมืองนี้เหรอ โอ้โหยิ่งไม่ใช่เลย ต้องหาก่อนครับต้องหาก่อน อันนี้ผมก็ลืมแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่แอเรียนี้ ไม่ใช่ที่นี่ มันที่ไหนกันนะนี่ปะ โอ้โหไม่ใช่อันนี้ผมไปแล้ว อ่าต้องหาก่อนหาก่อนนี่ไหม นี่ไม่ใช่ครับ แล้วผมจะหาไงวะเมืองที่มีสภาพอากาศแปรปรวน ที่นี่ไม่ใช่ เอ๊ะ ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่ก็ไม่น่าใช่กลางเกาะนี่ล่ะ โอเคนะเมืองนี้แหละนะครับผมว่านะครับเพราะมันอยู่กลางทะเล นี่ครับอากาศแปรปรวนนะครับเราก็มาลงตรงนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเราก็จะไปจับ โปเกมอนไอตัวนึงอะที่มันอยู่ในน้ำผมลืมชื่อไปแล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยจำชื่อโปเกมอนในตำนานเท่าไหร่นี่ไง โปเกมอนในตำนานของเรา นะครับ เราจับเขาเลยนะครับ มาเลย เขาเรียกว่าอะไรวะ เคียวเล่อะหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะผมขออภัยนะผมอ่านผิดภาษาอังกฤษไม่เก่ง โอเคครับจับเขาเรียบร้อยนะครับ โปเกมอนธาตุน้ำนะสุดยอดนะครับจบนะครับสามตัวในวันนี้อย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลองไปหา เดี๋ยวผมต้องขอไปหาข้อมูลก่อนนะว่ามันมีโปเกมอนอะไรที่ให้จับอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูก่อนมาดูกันนะครับท่านผู้ชม โอเคผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็ต้องไปหาไปที่ ไปไปเราต้องไปไอ้นี่ก่อน อ่าเดี๋ยวผมไปผิดที่แหละเราต้องไป ไปหาที่ลงเรือก่อนนะท่านผู้ชม นะครับไปหาที่ลงเรือก่อนแล้วก็จะไปที่เกาะเกาะดึงนะครับน่าจะเป็นเกาะชื่อเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว นะ อ่าเรือลงเรือแป๊บ ลงเรือไปทางไหน มีเกาะสามเกาะสี่ไปเกาะสี่เลยแล้วกัน เกาะสี่มีอะไรปะวะ เกาะสี่มีอะไรบ้างวะ เกาะสี่ไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะผมต้องต้องถามเขาก่อนนิดนึง พี่ผมจะไปเกาะใหม่ พาผมไปส่งหน่อยได้ไหม เกาะนี้อะไปด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็ไปที่ เกาะสองดูนะ เกาะสองไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่เกาะสองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะต้องคุยใหม่ ไปที่นี่ดิ ที่นี่ไม่ใช่นะ มันจะเป็น เกาะสาม หมอมาคุยกับไอ้นี่ก่อนนะโอเค นะครับ อ่าเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาเคลียร์พวกนี้ก่อนแล้วกันนะ เรามาที่เรือเฉย อืมท่านี้เอาจัดการเพื่อน โอเคครับให้ท่าแรงๆไปเลยนะครับส่งท้ายพวกนาย ไม่มีอะไร รู้สึกว่าเราน่าจะลุยที่นี่ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยว part นี้เรามาลุยตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน อ่าเยี่ยมเลย ไปละปั๊มตัง มาเพื่อปั๊มตัง ลุงสู้เปล่า สู้ใช่ไหม อุ้ยตัวนี้มันเอามาจากที่ไหนวะสวยเหลือเกินเท่มาก อะไรก็เท่หมดครับตอนนี้เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด ตัวนี้เข้าได้ปะ โอเค ที เอ็ม ห้าสิบ Overhead ว่าเป็นท่าที่แรงอยู่นะครับแต่แต่มันทำให้เราติดตันได้ท่านี้ นะครับเหมือนชาติธาตุมังกรที่ผมใช้อยู่ ลุงครับมีอะไรปะครับ โอเคครับไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นห้องที่มีผู้หญิงใช่ไหม ถามเขาว่าสู้เปล่า สู้ใช่ไหม ไอตัวนี้ให้ตังค์เยอะครับผมจำได้เลย ไอคนนี้ให้ตังค์เยอะมาก โอเคครับได้หมื่นแปดก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไม่มีอะไรใช่ไหมเพื่อน งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะเพื่อน ลงบันไดดีกว่านะครับ มาเจอเพื่อนคนนี้ต่อนะครับ จัดการด้วยท่าน้ำนะครับโปเกมอนธาตุเดียวกันแต่ก็จัดการกันได้ อะไรล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ตาย มึงเจออยู่เรื่อยเลยเว้ยเฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ยฮะเพื่อน อะไรนักหนา ผมไม่แน่ใจครับว่า part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะครับ มันกันได้หมดเลยนะ โอเคครับได้อยู่ สุดยอด โอเค เต็มไม่มีอะไร โอเคครับได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ โอเคได้ของมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ เราได้อะไรมา มันเป็นของที่พกพาใช่ไหม ไม่รู้นะครับ โอเคไปแล้วนะฮะ ขึ้นบนไปสิ สวัสดีเพื่อน ห้องสองเหรอ ห้องหมายเลขสองใช่ไหม หนึ่ง อ่ะ เขาบอกให้ไปห้องสองอ่ะ แล้วห้องสองอยู่ไหนวะ ต้องแถบนี้เหรอไม่ใช่ มันไม่มีทางไปนะเฮ้ย เพื่อน นี่กูมาทำอะไรกูวะเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เหี้ยนะ มันไปให้ไปห้องที่สองอ่ะท่านผู้ชม หรือเอาของไปให้พวกเขา หรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เนี่ย มันเมื่อกี้มันเตือนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ ห้องนี้ไม่ใช่ มันให้มาห้องนี้แต่มันผมทำอะไรไม่ได้ นะครับได้แค่นอนเตียง เฮ้ย โอเคครับไปได้แล้วอะไรของมันวะ อ๋อมาคุยไอ้นี่เหรอ ไม่ไม่ไม่ครับผมยังไม่ไปนะตอนนี้นะฮะ ผมขอไปเมืองอื่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดย้ำอะไรผมวะเนี่ยกลับไปที่เมืองนี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องขอออกไปเช็คก่อนนะว่ามันที่ไหน ที่นี่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เช็คก่อนเช็คก่อน น่าจะเป็นอันนี้เกาะโดน mark ไว้แล้วใช่ไหม น่าจะเป็นเกาะประมาณสักแถวๆนี้แหละผมว่านะ แต่ผมบินไปไม่ได้เป็นที่ไหนเนี่ย โฮลี่ เฮ้ยเพื่อน ฉันขอร้องเพื่อน ไปเกาะสามก่อนแล้วกัน ไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวพึ่ง เกาะสามกูก็ไปไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องคุยกับเขาอีกรอบหนึ่ง เกาะสองอ่ะ เดี๋ยวดูดิผมอยู่ที่ไหนนะตอนนี้ อยู่ที่นี่ไหมโอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบน ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมสับสนมาก มันต้องมีทางไปที่อื่นสิ ดีใช้ก่อนเลยผมเวลร้อยหมดแล้วที่หายใช้ไม่ได้แล้ว ของของอยู่ไหนโอเค อันนี้เข้าไม่ได้ครับท่านผู้ชม เวยเนี่ยเข้ามาผิดที่ใช่ไหม ไปได้ปะวะได้ มาทำไมวะที่นี่ ผมต้องไปที่แถวๆตรง จุดนี้งั้นผมต้องเดินกลับมาก่อนใช่ไหม ไปนี้ได้ปะวะ ไปไม่ได้ชิบหายแล้ว มันเป็นเมืองของเมืองอะไร เป็นเมือง fast travel ไปได้ปะวะ fast ไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวดูดิ โอเคมาได้ครับ เดี๋ยวดูที่ว่าผมไปมันจะมีอะไรป่ะ ตรงไปเรื่อย มาเจอด็อกเตอร์ชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนผิดเมืองแล้วเพื่อน เราไม่อยากจะ fast มาเมืองนี้เพื่อนนะ อันนี้ผมงงจริงๆนะไม่ใช่แบบว่างงหรอกโอเคไปได้ใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยวผมขอใช้ของก่อน มันจะมีทางไปอยู่นะครับมันจะเป็น มันจะมีเมืองอยู่ด้านหลังนะครับมันจะเป็นคนส่งคนแบบว่า คอยให้เรานั่งเรืออยู่ด้านหลังอ่ะโอเคนะครับน่าจะไปทางนี้แหละ ตรงไปเรื่อย โอเคหวังว่าจะจะเจอนะผมหวังว่าอย่างนั้น นะครับขอร้อง โอเคไปได้ใช่ไหม สวัสดีเพื่อนนายจะทำอะไรฉันอะ โปเกมอนนายนี่มัน อ่อนดอยแล้วเพื่อน อะไรอะไรของเพื่อน อะไรของเพื่อน เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะครับแต่มันก็เท่านั้นแหละนะครับตอนนี้ผมอยากได้แล้วโอ้ เป็นไคริวได้เลยเนี่ยตัวนี้ ต้องไปจับในโปเกมอนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ โปเกมอนให้จับฟรีอ่ะเสียตังค์ห้าร้อยหรืออะไรเนี่ยนะครับ เว้ยนะโมโหละ ไฮโดรปั๊มเลย โอเคครับเรียบร้อยนะไปละกู บ๊ายบายเพื่อน หมดหน้าที่ของฉันแล้วเพื่อน ไป ลุยกันต่อ โอเคครับของหมดพอดีเลย น่าจะไปได้นะผมว่านะ อ่ะน่าจะได้ครับประมาณนี้ โอเคด้านหลังอ่ะมันจะมีด้านหลังอยู่ ต้องลงน้ำอีกเหรอ ต้องดำน้ำอีกเหรอ ไม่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 มันอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมหาข้อมูลไม่เจอนะแต่ผมมาเจอไอ้นี่ครับนะฮะก่อนนะครับมาดูมาคุยเขาก่อนแล้วกันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญอยู่นะ ใช่ไหม นะครับเขาให้อะไรเรามานะ ไม่รู้นะครับ โอเคครับไม่เป็นไรนะ ไปก่อนก่อนนะครับอันนี้ผมเดินมาใน area นะครับ area area ฝั่งซ้ายฝั่งขวาประมาณนั้นนะ เอ้าเจอเพื่อนเฉย ผมกำลังหาวิธีไปจับโปเกมอน ไปหาใน ในบางที่อยู่นะแต่มันผมหาไม่เจอจริงๆอ๋อให้เราไอ้นี่มานะครับให้ของเรามา โอเคนะครับไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะไปยังไงล่ะ จะไปไงล่ะ มันเป็นแค่เจาะรูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรตรงนี้ ในด้านบนนี้มันก็น่าจะไปข้างบนเฉยๆด้านข้างก็ไปด้านข้าง ด้านบนนี่ไปแล้วไม่มีอะไรปะวะ มีอะไรปะเนี่ยบอกฉันที อาจจะอาจจะเป็นที่นี่ก็ได้นะครับ อ๋อนี่ครับที่นี่แหละนะครับโอเคโอเคนะครับที่นี่ที่นี่ นะครับเจอจนได้ อยู่ที่ area area Q ใช่ไหมโอเคนะนั่นเป็น area Q นะครับตรงนี้ นะครับให้เราเดิน เดินไปด้านบนฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับมามาคุยกับเป็นคนดีนะครับผมหาตั้งนานว่ามันอยู่ที่ไหนวะ เราไปที่เมืองนี้เลยครับด้านล่าง ไม่ใช่เมืองด้านล่างดิชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่ อ๋อมันคนละที่กันใช่ไหมโอเค เอ้ยก็ที่เดียวกันดิ เอ้า ให้กูมาทำไมอีกวะเนี่ย เออแปลกคน ให้เรามานอนพักก่อนละ อ่ะ นอนพักเรียบร้อยแล้วเพื่อน อะไรของเองวะเนี่ย เอ้าพอยัง โอเคครับให้เรามานอนพักทำเตี่ยอะไรเยอะแยะ อะไรวะ ชิบหายแล้ว ผมต้องไปใหม่ครับ อ้าวทำไมเราถึงไปไม่ได้วะ เอ้ยผมงงนะเนี่ย ธรรมดานะครับมันต้องนั่งไอตัวไอคนเมื่อกี้ไปนะครับก็คือเราไปที่เมืองเมืองหนึ่งครับท่านผู้ชมมันจะเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ เอาไม่เป็นไรไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย เอาเราลองคุยเขาอีกรอบหนึ่ง เอาไปที่นี่แล้วกัน มันเมืองนี้เหรอ ไม่ใช่ อ๋อผมรู้แล้วทำไมผมถึงไปไม่ได้ เราต้องไปหาบัตรมาก่อนครับท่านผู้ชม มันเป็นบัตรของการเข้าพื้นที่นะครับ โอเคนะผมไม่มีแผนที่นะครับไม่มีบัตรผมมีบัตรบัตรอยู่แค่ใบเดียวเองมันบัตรเรือนะฮะ ซึ่งรวมๆแล้วนั้นผมไม่สามารถไปได้นะท่านผู้ชม โอเคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไปหาแผนที่มาก่อนแล้วกันนะแล้วก็ เดี๋ยวเรานะครับจะไปจับโปเกมอนในในตำนานกันครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ครับก็เล่นมาสนุกนะฮะแล้วก็นานมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ